นี่ก็จะเป็นค่ายทหารนะคะ ทหารเลี้ยงไก่
อืม
โอ้ไก่
เห็นไหมอันนู้นปลูกผักรดน้ำต้นไม้แล้วล่ะ
ทหารเอาไก่ไปไหนเนี่ย อ๋อ
อืม
เลี้ยงไก่
อ่า เนี่ยตรงนี้คือ
โอ้มีตกปลาด้วยป้า
เนี่ยได้บรรยากาศนะ
มีทั้ง เลี้ยงไก่มีทั้งตกปลา
เออ
เออค่ายทหารนี่ดีจัง
ครบวงจร
วันหน้าเราก็ไปตกปลาได้ไหม นี่ตกปลาตกปลา อุ้ยได้มีตกปลาด้วย ดีจังเลย อ๋อน้องเขาได้บ้างไหมเนี่ย มีตกปลาด้วย เลี้ยงไก่ชนอีก โอ้โหเอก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  อืม เลี้ยงไก่ชนนะ โอ้โห เออนี่เราเดินต่อกันอีกเนี่ย
อ่า เนี่ยดูไปเรื่อยๆนะเพลินไง
วันเนี้ย ใช่ เพลินเลยเนาะ
เพราะข้างหลังเขาก็จะเป็นพวกโซนบ้านพักอะเนาะ
เออ อืม
มันก็จะมีนู่นนี่นั่น
ใช่
ด้วยความที่พื้นที่เขาเยอะไงเขาก็จะปลูกผักปลูกหญ้าของเขา
ใช่พื้นที่กว้างมากเลยเนาะ
เออ
โอ้มี โอ้ยมีปลูกผักด้วย
เออ
โอ้ ดีจังเลย มีตกปลา มีเลี้ยงไก่ มีปลูกผัก
อืม
ป๊าดครบสูตรเลย โอ้โหค่ายทหารเนี่ย ครบเลย โอ้นี่ปลาปลา มีน้ำ
อืม ก็จะมีน่าจะเป็นเหมือนเป็นที่มั่งขุดบ่อนะเพราะว่าเอาดินไปถม
อืม แล้วเราเดินรอบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็เข้าบ้านเนาะ
อ่าจ้ะ
เดินเข้าบ้านกัน